สวัสดีทุกคนนะคะ วันนี้นะคะโบทมาคุยกันเรื่องขับรถขับรถนะคะ โดยเฉพาะ สาวสาวสาวน้อยสาวมาก สาวเหลือน้อย สาวเหลือเยอะ ไม่ว่าจะเหลือแค่ไหนก็ตามนะคะ ที่อยู่ในต่างประเทศนะ แล้วก็ไม่ได้หมายถึงว่าอยู่ที่ไทย ก็ไม่ควรทำไม่ใช่นะโบทจะบอกว่าเป็นสิ่งที่จำเป็นสำหรับบางคน แล้วก็ไม่จำเป็นสำหรับหลายๆคนหรือบางคนแต่เป็นไว้ ก็ดีนะคะ นั่นคือการขับรถ โบทมีพูดถึงเรื่องการขับรถและประสบการณ์ขับรถในอเมริกาไว้หลายคลิปเหมือนกันนะ ฟังเป็นบันเทิง ฟังเป็นประสบการณ์ ฟังเป็นแนวทางไปหาฟังกันดูนะคะโบทเพิ่งไปฟังน้อง คนหนึ่งน้องคนหนึ่งคนเดียว เขาอยู่ที่แคนาดานะเขาคุยเอาไว้ถึงประสบการณ์ของเขา เขาขับรถที่แคนาดานะคะ โดยที่อยู่มาหลายปีแล้วไม่รู้กี่ปีเหมือนกัน ไม่มีใบขับขี่ เพราะเขายังสอบไม่ได้ไง แต่เขามีใบขับขี่สากลทำมาจากไทยแล้วน้องเขาไม่รู้ว่า ใบขับขี่สากลเนี่ยใช้ได้ตอนที่เข้าไปต่างประเทศ ใหม่ๆเท่านั้น แล้วก็มีอายุหกเดือน ไม่ได้หมายถึงว่า มันมีอายุหกเดือนทุกๆครั้ง แล้วจะใช้เมื่อไหร่ก็ได้ คือน้องเขาไม่รู้อะนะ เป็นข้อมูลที่ดีมากๆเลยนะคะ น้องเขาบอกว่าจากประสบการณ์ที่เขาไปใช้เนี่ย ก็เขาไม่มีใบขับขี่ของแคนาดาเขายังสอบไม่ผ่านไง เขาก็เลยไปทำใบขับขี่สากลมาแล้ว เขาก็ เกิดถูกตำรวจเรียกตรวจ เรียกตรวจ อ่า เรียกตรวจโป๊ฝึกพูดภาษาไทยรอเรือรอลิงรอลิงควบกล้ำไปด้วยนะทุกคน แล้วน้องก็ยื่นใบขับขี่สากลออกไปแล้วตำรวจก็บอกเอ้ยมันใช้ไม่ได้นะยู เพราะว่ายูอยู่ที่นี่มานานแล้วนะใบขับขี่นี่ต้องใช้ตอนที่ยูมาใหม่ๆเท่านั้น แล้วก็มันจะมีระยะเวลาภายในหกเดือนหลังจากนั้นยูต้องทำใบขับขี่ของประเทศนี้นะเนี่ยแหละ สรุปน้องก็ถูกปรับหลายอยู่หลายอยู่ <laughs> หลายอยู่เหมือนกันนะโป๊มาบอกให้ทุกคนรู้ว่าคุณผู้หญิงทุกคนนะคะที่ไม่เคยคิดจะหัดขับรถ เปลี่ยนใจซะ เปลี่ยนใจซะ คือคุณจะมีรถหรือไม่มีมันไม่ใช่ประเด็น ประเด็นอยู่ที่ว่า ขับรถเป็นไว้ ดีกว่าที่ขับไม่เป็นนะคะ เพราะว่าในสถานการณ์บางสถานการณ์เนี่ย ถ้าเราจะจะต้องขับอ่ะ เราจะได้ขับได้ไง คือคุณจะหัดขับเกียร์ อัตโนมัติหรือเกียร์ธรรมดา ซึ่งสมัยนี้โป๊ก็ไม่รู้นะ สมัยนี้ยุคนี้วันนี้คือปี สองพันยี่สิบ นะคะ พศ สองพัน ห้าร้อยหกสิบสาม โบ๊ทก็ไม่รู้เหมือนกันว่ายังพอมีไอ้เป็นเกียร์กระปุกเกียร์ธรรมดานี่อยู่ไหมเพราะว่าตอนที่โบ๊ทหัดขับรถโบ๊ทหัดขับแบบเกียร์ธรรมดาตอนนั้น ที่ไทยเกียร์อัตโนมัติยังไม่เยอะเท่าไหร่เพิ่งเริ่มเข้านะคะซึ่งตอนที่โบ๊ทไปหาซื้อรถของโบ๊ทเองเนี่ย โบ๊ทก็ยังใช้เกียร์ธรรมดาอยู่นะยังไม่ใช่เกียร์ออโต้เลยนะ นั่นแหละหัดขับไว้นะคะแล้วเวลาไปอยู่ต่างต่างไปอยู่ต่างประเทศ จะง่ายหน่อยเพราะว่าเมื่อเราขับรถเป็นอยู่แล้วสำหรับทุกคนที่ขับจากไทยไปแล้วเนี่ย ถ้าประเทศไหนอย่างอเมริกาของโบ๊ทเนี่ยโบ๊ทก็ก็แค่ก็แค่จริงๆนะเพราะเราขับรถเป็นอยู่แล้วไงมันแค่มาฝึก ให้คุ้นเคยกับพวงมาลัยที่สลับด้านกันกฎจราจรที่แตกต่างกันวิ่งบนถนนเลนคนละเลนอย่างเงี้ยกับกฎหมายมันมีแตกต่างกันนะนะแต่ในเรื่องของการขับรถอะ ปรับไม่ยากนะคะแค่พวงมาลัยซ้ายขวาแล้วก็เกียร์มันอยู่ตำแหน่งเดิมเพียงแต่ว่าจากที่เราเคยใช้พวงมาลัยด้านขวาแล้วเราใช้มือซ้ายเข้าเกียร์เราก็จะเปลี่ยนจากพวงมาลัยด้านซ้ายแล้วก็ใช้มือขวาเข้าเกียร์เท่านั้นเองนะคะส่วนจราจรกฎจราจรต่างๆเนี่ยก็มาเรียนรู้เอานะคะใน สถานที่ที่คุณอยู่นะคะ มีหลายคนที่โบทรู้จักนะส่วนใหญ่เขาอายุน้อยกว่าโบทแหละเขาอยู่อเมริกาเนี่ย หลายปีแล้วนะคะมากกว่าห้าปีก็มี แล้วก็มากกว่าสามปีก็มีนะคะขับรถไม่เป็นบางคนบอกว่า ไม่คิดจะขับอะเพราะว่ามีคนพาไปจะไปไหนก็เดี๋ยวรอสามีพี่ก็บอกอ่ะแล้วถ้าสามีไม่ว่างก็มีญาติสามีมีพ่อมีแม่มีพี่มีน้องพาไปก็ว่ากันไปนะผมก็บอกหรอแล้วบางหลายๆคนก็บอกว่าเอ้ยอยู่ในเมืองมันมีรถประจำทางเยอะรถสาธารณะเยอะไม่ต้องขับหรอกอ๋อก็ว่ากันไปเขาก็ให้เหตุผลแบบนี้ แต่บางคนที่วดเคยคุยกับเขาแล้วเขาก็ให้เหตุผลแบบนี้ไว้เนี่ยผ่านมาแบบสิบปีอะ บางคนนะ ปุ๊กก็ไปถามเขาว่าเออขับรถ เป็นแล้วใช่ไหมเขาบอกขับรถเป็นแล้วพี่โอ๊ตโอ้ยรู้อย่างนี้นะหนูหัดขับมาตั้งนานแล้วอะมันใช้ชีวิตง่ายขึ้นเยอะเลยเพราะว่าที่ต่างประเทศนะคะมีบางที่ปุ๊กก็ไม่เคยไปประเทศอื่นนะนะแต่จากประสบการณ์ที่ว่าอยู่อเมริกาเนี่ยแล้วก็จากที่ตัวเองเนี่ยอยู่รัฐที่เล็ก <laughs> รถเมล์รถประจำทางรถไฟเนี่ยไม่ได้มีทุกที่ไงมันต้องไปด้วยรถส่วนตัวของตัวเองอะ แต่ก็ไม่ใช่ว่า คนที่เขาอยู่ที่เนี่ยเขาจะมีรถกันทุกบ้านไม่ใช่นะเพราะว่าเศรษฐกิจแต่ละบ้านมันก็ไม่ไม่ได้เท่ากันเหมือนกับบ้านเราแหละมีคนรวยคนจนคนพอมีจะพอกินบางคนก็จับจ่ายหาซื้อรถยนต์ได้บางคนก็ไม่ได้อย่างเงี้ยเพราะว่าในต่างประเทศเนี่ยเวลามีรถแล้วเนี่ยจะต้องมีประกันด้วยไงประกันทั้งรถยนต์ประกันทั้ง บุคคลที่อาจจะเป็นคู่กรณีในเรื่องของประสบอุบัติเหตุอะไรก็ว่ากันไปอย่างเงี้ย หลายๆคนเขาไม่มีประกันแล้วเวลามีเกิดอุบัติเหตุก็หนีกันมั่งหรือมันต้องแบบเสียเงินเยอะแยะมากมายขึ้นสงขึ้นศาลอะไรอย่างเงี้ยโบก็ดูรายการเพราะว่ามันมีรายการศาลให้เราดูในทีวีด้วยนะเออแล้วก็มีอีกในกรณีที่ ผู้หญิงนะ เขาอ่ะขับรถไม่เป็น ไม่ได้คิดจะหัดขับแล้วรถอ่ะมันมีจอดอยู่ที่บ้านมีรถหลายคันไงกุญแจก็มีอ่ะแต่ไปไหนไม่ได้แล้วที่ที่ตัวเองอยู่อ่ะมันก็ไม่ใช่สถานที่ที่แบบมีรถสาธารณะด้วยไง หลายๆคนอ่ะบ้านอยู่ในป่าอย่างเงี้ยไปไหนไม่ได้ต้องรออ่ะต้องรออย่างเดียวอ่ะเออมันลำบากนะคุณมันลำบาก แล้วหลายๆคนก็คิดจะหัดขับพอคิดจะหัดขับก็จะให้สามีสอนแล้วก็เวลาไม่ตรงกันสักทีหรือบางครั้งสามีก็แบบไม่อยากให้ขับคือมันก็มีเหตุผลมากมายว่ากันไปนะแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นแล้วเนี่ยป้าโอ๊ตยังยืนยันนอนยันตะแคงยันและก็ขอแนะนำว่าต้องหัดขับรถให้เป็นนะคะไม่ว่าคุณจะหาด้วยวิธีใดก็ตามนะเหมือนโบ๊ทมีเพื่อนคนหนึ่งเคยมาอยู่มาอยู่ด้วยกันแรกๆเนี่ย เขาก็ไม่เคยคิดที่จะขับรถเพราะเขามีประสบการณ์อุบัติเหตุรถคว่ำตอนอยู่ไทยและอย่างหนึ่งตอนอยู่ไทยเนี่ยอยู่ในกรุงเทพรถสาธารณะเยอะแยะมากมายไงมันสะดวกไงเขาก็ไม่คิดหัดขับแต่โบ๊ทอะ โบ๊ทก็ยังชอบเดินทางด้วยรถยนต์ตัวเองอยู่ดีนะตอนอยู่ไทยเงี้ยโบ๊ทขับรถเป็นมีเงินพอจะซื้อรถได้ก็ ไม่เคยนั่งรถประจำทางอีกเลยนะขับอย่างเดียวแต่ชีวิตชีวิตการ เดินทางด้วยรถประจำทางกับรถยนต์มันก็ต่างกันไปนะในกรุงเทพอ่ะมันก็มีในเรื่องของสถานที่ที่เราจะไปแวะปกติแล้วเดินขึ้นรถเมล์มันต้องลงจากรถคันนี้ไปต่อสถานที่อีกป้ายหนึ่งมันก็เดินผ่านตะลงตลาดอะไรอย่างเงี้ยเออมันก็เพลิดเพลินแต่เวลาเราขับรถแล้วเนี่ยคือเราจะต้องตั้งใจไปนะมันก็ มีอะไรที่แตกต่างอะนะใครที่ ไปอยู่ต่างประเทศนะคะต่างประเทศแล้วขับรถไม่เป็นไม่คิดจะหัดคนที่ขับรถไม่เป็นแล้วคิดจะหัดคุณก็หาช่องทางวิธีไปนะขับรถให้เป็นแล้วก็ไปสอบใบขับขี่ซะ แต่ใครที่ไม่คิดเลยว่าจะหัดขับรถในชีวิตนี้นะ โป๊ด แนะนำว่าให้คุณพิจารณาใหม่อีกครั้งนะ เป็นเอาไว้อะดีแล้วไงแต่รถอะอย่างที่บอกมีไม่มีไม่เป็นไร เผื่อวันใดวันหนึ่งข้างหน้าเนี่ยมันเกิดเหตุว่า เฮ้ยมันไม่มีใครแล้วอ่ะแล้วฉันจำเป็นต้องขับรถอะด้วยตัวฉันเองอ่ะฉันจะได้ขับได้ไงคือมันจะขับได้ดีไม่ดีมันอีกเรื่องนึงอ่ะ เป็นไว้ก่อนละกันนะแล้วเวลามันถึงเหตุการณ์จริงๆอ่ะ อย่างน้อยเอ้ยเราก็ขับรถเป็นนะเดี๋ยวมันจะแก้สกัดสถานการณ์ในการที่จะขับให้รถมันขับเคลื่อนได้เองอะนะ ด้วยความปรารถนาดีนะคะกับสาวๆทุกๆคนนะคะ ขอให้ทุกคนมีความสุขนะคะรักษาสุขภาพทำกิจกรรมอะไรๆก็ให้สนุกสนานเบิกบานใจรื่นเริงนะคะ ไปละบ๊ายบาย สวัสดีค่ะ บาย ขับรถกันนะขับรถขับรถ